ย่างสวนเซนหยังเกาะบัดนี้ย่างพากันย่างหยังบัดนี้พี่น้องหึ
จักอย่างไปสั่ง
อ้าวพากันย่างหยัง
อย่าหากันแหวนเนาะ
โอ๊ย โอ๊ย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มันว่ามันบ่ได้เฮ็ดได้เนี่ย
น้องมินนี่ บอสตัวนี้มันเห็นมาก่อนพุ่น
อีน้องมึงยำเขาดู
มันเฮ็ดนี่นะ
โอ๊ย
มันเหตุมันหักอ้าง
ไผสิเฮ็ด
มันเก่งคือหยังนี่
เอ้ย
ไผสิบ่ฮู้หัวมัน
เนี่ยมันเอามาทานี่หมุนเบิดสติกนี่
2 4 5นี่แท่งหนึ่ง
น้องพี่น้องเอ้ย
แท่งหนึ่งนูไปใส่ซะ
มันเหลี่ยมคือหยังนี่อีมินนะ
แท่งหนึ่งนูไปไหนคะเนี่ย
ความสลาดของมันนะ
เอาออกมาใส่นี่
สบายดี
สวัสดี
สบายดีพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง สบายดีก่อนนอนพี่น้องจ้า มื้อนี้กะบ่มีหยังพี่น้องสิมานั่งเว้ากันเล่น
นี่จ้ะ
มื้อนี้ก็เป็นวันครบรอบของแม่น้องเท็น
สอง
ครบรอบ2ปีที่ไม่ได้กลับ
สุรินทร์เหลา
ประเทศไทย ครบรอบ2ปี
ไวว่า ไวหรือสาไปเลย
หนูว่าเร็วอยู่นะ
เร็วบอก
ถามว่าแม่น้องเท็นพบเจออะไรมาบ้าง
หลายสิ่งหลายอย่าง2 ปีเนาะ
2ปีพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่าง
มรสุมชีวิต เพื่อสิผ่านมาได้ฮอดมื้อนี้ว่าซั่นเถาะ
มรสุมชีวิต เพื่อสิผ่านมันเพื่อสิสู้กับมัน จักอิหยัง
หลายอย่าง
แบบโอ๊ย เฮากะ อลิอลอได้พี่น้อง
ยอม
โชคโชน
หลายเรื่องหลายอย่างผ่านเข้ามา
ยอมแต่บ่ถอย
แม่น
สู้กับมัน
อุ้ยครีมหนูหมดแล้ว
ท้อได้แต่ห้ามถอยพี่น้องเอ้ย
ท้อได้แต่ห้ามถอยพี่น้อง นั่นแหละ
เราต้องเดินต่อไป
แม่นเราต้อง สู้ต่อไปพี่น้อง
สู้ สู้สู้โค
เนาะ
คล้ายๆเราสู้โควิดบ่มันก็เริ่มจางลงเนาะ
ก็สิมาใหม่อีกแล้วเด้
สิมาอีกแล้วโอ้ย
เตรียมโหลดเสือหา10ล้านคนเตรียมติด
โอ้
คันข่าวมามื้อใดมันก็หลายมื้อนั้นคันหยุดข่าวมันก็บ่มีโควิดนะ พี่น้องเอ้ย
โพดโพเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องสู้เด้อพี่น้อง
สู้คือเฮาพี่น้องสู้
ท้อมื้อนี้มื้อหน้ามันหักสิผ่านพ้นไป
สู้ค่ะ
แม่นแล้ว
อย่างคือซุมเฮานี่เด้ พวกเฮาก็ผ่านมาได้เนาะแบบ
ป๊าดโธ่
กับสิ่งที่แบบมรสุมของชีวิตหั้นนะหลายผู้หลายคนก็น่าสิเห็น
2 ปี
เนาะ แต่บางผู้บางคนก็บ่เข้าใจที่มาเบิ่งคลิปตอนที่ ซุมเฮาออกเที่ยวกัน
แม่น
เนาะเขาเจ้าผันลืมไปซะ
ปีกว่าๆนะ
เขาเจ้าผันลืมไปซะ1ปีกว่าๆเขาเจ้าลืมไปซะ
กับไอ้ที่เราลำบากมาเนาะ
แม่นเขาผัดบ่เว้าซะตรงนั้นเขาผัดไปวิจารณ์เราตอนที่เราไปเต้น ขอเต้นหน่อยเถอะ
บางคน
2 ปี
ขอม่วนแหน่พี่น้องเอ้ย
คลิปสองคลิปก็แบบว่าวิพากษ์วิจารณ์เนาะ
ขอม่วนแหน่บ่ฮู้อั่นฮู้แต่มื้อเกิดแต่มื้อตายเรายังบ่ฮู้
ขอม่วนแหน่เถาะ
ตื่นมาเช้าเห็นหน้าจะว่าหยังเขาเจ้าว่า
บ่ได้ม่วนตลอดเดะ มีงานจั่งได้ไป
ม่วนเป็นเวลาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ม่วนตลอด ที่ผ่านมาเราเฮ็ดหยัง แม่น้องเท็นอยู่ไสที่ผ่านมา
โอ้ย คือเห็น
บ่ได้อยู่ฮอดเรือน
บ่ได้อยู่ฮอดเรือน ตอนนั้นเฒ่าแม่เสียน่ะก็แม่มินนี่ก็เป็นต่อเนาะบ่ได้นอนเรือนฮอด
ทำอิฐน่ะที่อั่น
2 คืนซ้ำ
ที่อีพ่อป่วยเนาะ อีพ่อยังบ่ได้หนักใด เลาก็ย่างไปมาได้อยู่ ป่วย แล้วอ้ายบ่าวลาวพาเพลินเว้าว่าให้เอื้อยขึ้นมาบ่เฮ้ย เราน่ะว่า โอ๊ย สิมาหยังเดะ เลาก็บ่ได้เป็นอิหยัง ก็เลยให้พากันมา ก็เลยมา มาก็ลัก อั่น ปาลูกมาอีกเด้อหั้น
แม่นแม่นพี่น้อง
เออ มันนอนหลับอยู่มันบ่รู้เมื่อซ้ำ อีน้ำน่ะ
มันยังน้อยตอนนั้นมันยังได้5
น้องน้ำน่ะ
ขวบอยู่น้องน้ำ
มันยังน้อยอยู่ มันบ่รู้เมื่อซ้ำ ลักมายามกลางคืน มาขึ้นรถ สิมาเว้าให้ฟัง
ตี 3ตี 4ขึ้นรถอยู่สุรินทร์นะ
ลักมายามกลางคืน แล้วก็มาก็มรสุมของชีวิตหั้นแหละ ก็อย่างที่ผ่านมาอย่างที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง
เฒ่าพ่อเลยบ่มาเฒ่าแม่เฒ่าแม่เลยบ่มาน้อง
แล้วก็สาธุ
ให้วิทย์ให้ว่าง
อย่าให้พบให้เจออีก
พอแล้วพี่น้องบ่ไหว
เบื่อหน่าย เบื่อเหม็นเห็นหน่าย เบื่อ เราเบื่อที่สุด
ความเจ็บ
จากช่วงนั้นนะ คิดเบิ่ง ช่วงเดือนกุมภาลำบากที่สุด แบบ
กุมภามีนากุมภา
จนบ่ได้อยู่เรือน
เดือนกุมภานั่นแหละ
มกรากุมภา
เราผู้ขับรถนี่พี่น้องเอ้ย
2 เดือน
จั่งว่า นางค้ำคูณเราก็จะแม่นค้ำคูณอีหลีใด ในช่วงเวลานั้นน่ะบ่ได้เป็นหยัง
ขอบคุณ
ค้ำคูณแรง จากที่เราใช้งานน่ะ โอ๊ย มันพอมีอาการหนักพู้นมันหั้นบ่เป็นหยัง
เที่ยวมาแม่นบ่คำจักสิว่าแนวใด
เที่ยวไปเที่ยวมาส่ำเที่ยวมาไร่มานาพี่น้องจ๋า
เราเที่ยวไปเที่ยวมาน่ะ
หาก็มาได้กินได้เล่น2-3
แล้วก็
เดือนเนาะ
บัดนี้มาเห็น อั่น หลายคนก็ถามว่า เออ มาเว้าเรื่องตัวนี้ก่อน แม่น้องเท็นอยู่อำเภออะไร
อำเภอเมืองค่ะ ตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์จะเอาหมู่ด้วยไหม
หมู่ 9 ครับ
หมู่ 9ค่ะ
หมู่ 9 ตำบลนาบัว
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ อยู่ที่ถนนใหญ่เลย
ถ้าผู้ใดขี่รถผ่านก็สิเห็นวัดป่าไตรวิเวกเนาะแถวมงเม่งนั่นแหละ
อยู่แถวโรงเรียนศรีพไทยรัศมันน่ะเด้
เลยมาหน่อยหนึ่งก่อนสิเข้าอันอยู่กม.12นั่นล่ะมาอยู่
นี่เราก็คิดอยู่นี่ ถ้าเกิดว่าดำนาแล้วนี่ก็ว่าสิไปอยู่ บางทีก็ไปพร้อมเอื้อย สิข้ามไปไทย ไปหาเล่นแถวนั้นแหละ เขาพนมหลอกพนมรุ้งเนาะ กลับแถวนั่นแหละ
เพราะมัน
ไปเล่นนำหลานนี่นะ เยี่ยมหลานนำ ก็คิดอยู่ ก็อยากไปหลายทางพี่น้องเอ้ย พวกมันไปได้แล้วก็อยากไปหลายทาง เนาะ ไม่คิดถึงลูกเหรอ
คิดถึงค่ะ คิดถึงแล้วทำไมไม่กลับ
คิดถึงแล้วทำไมไม่กลับ
ยังค่ะ
เอ้า
คิดถึงพี่น้องคิดถึง คิดถึงก็โทรหากัน เห็นหน้า
คันบ่เห็นหน้าคือแต่กี้น่ะแบบโทรแบบใส่หูน่ะนะแบบเปิดลำโพงโทรศัพท์เฒ่าแม่หั้นเดะ
อยู่ อยู่บ่ได้แล้วตอนน่ะ
เวลาเลาคุยกับอั่นลูกกับหลานนะ
โห
อยู่บ่ได้แล้ว
อีแม่เลาว่าอยู่เทิงคืออันเถียง
มามื้อหนึ่งน่ะโทรหากันน่ะเบิดมื้อ
ที่ อืมตอนนั้นนะโทรบ่
ซุมื้อนี้คือกันโทรคุมื้อ
เสาร์อาทิตย์ในมื้อหนึ่ง3-4เทื่อก็บ่ค้ำ
อือโท
มืดมือคือกันในเรือน
รคือกันแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามันใหญ่มันรู้จักความแล้วมันเว้ารู้เรื่องอะพี่น้อง ถามว่าเป็นห่วงบ่ แน่นอน
เป็นห่วงค่ะพ่
ลูก ลูกทั้งคน
อน่ะ
มีการมาคอมเมนต์อีกแล้วว่า มาคอมเมนต์ด่าแม่น้องเท็นว่า เออ ขนาดลูกหมามันยังดูแลเลยนู่นนี่นั่น เออ ทิ้งลูกทิ้งผัว บ่ได้เข้าใจก็ปล่อยผ่าน ไผบ่เข้าใจก็ปล่อยผ่าน ช่างเถาะ ถึงแม้นอธิบายไปมันก็บ่เข้าใจ อือ
บ่ได้มาอันบ่ได้มาเบิ่งในครอบครัวซุมเราแต่ละมื้อเนาะบ่แม่นสิว่าน้องเวลาน้องเทนขอเงินก็อันป้าลุงขอเงินแหน่เด้อสิได้บอกป้าลุงก่อนว่าขอเงินแม่กับละบ่าว
อืม
มีแต่อันส่งข้อความเสียงว่าแม่ ขอตังค์หน่อย1,000ก็ได้นะ
1,000ก็ยังดี
1,000ก็ยังดี
ถามว่าสงสารบ่ ก็สงสารพี่น้อง เพราะว่าการที่อยู่แบบนั้นน่ะ ตาเราบ่เห็นเนาะว่าเขาสิอยู่สิกินจั่งใด
แม่น แม่น
แต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ด้วยเหตุ
ผล
และผล มันก็ เนาะ มันก็ยังบ่ทันพร้อมหั้นนะพี่น้อง
แม่น
เวลามันยังบ่ทันพร้อม ยังบ่พร้อมมันหากกลับเองไปเอง บ่ยากดอกในส่วนตรงนั้นนะ ซุมเราก็ผ่านความทุกข์ยากลำบากลำบนแบบ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ
หลายอย่าง
เออ หนึ่งเดือนผ่านหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนที่ผ่านมา ซุมเรามีความสุข
แม่น
แม่น
อีนี่แฮ่งกะคักนี่ ไปอยู่นำอานี่ ไปอยู่ซื่อซื่อนี่อยู่เหนือน่ะ อยู่ทางพะลานไชน่ะ
ไป ไปอยู่ตั้งแต่เดือน 12
อยู่ซื่อซื่อเราบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง บ่ได้มีรายได้อิสัง อยู่นำกันซื่อซื่อ
ขึ้นไปอยู่เหนือ3-4 เดือนพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปลงพอฮอดแบบประมาณ 20 คลิปเนาะ
อืม ก็น่าสิเห็นเนาะไผก็น่าสิเห็น อยู่ซื่อซื่อบ่ได้เฮ็ดหยัง
การแม่น้องเทนน่ะเฮิงๆลงคลิปหนึ่ง
เฝ้ากัน เฝ้ากันเนาะ
เข้ากัน
แล้วก็บ่มีรายได้
มีรายได้เบิดสองคน
บ่มีรายได้ค่ะ
เราก็เวลาเราขึ้นไปเราก็บ่มีเวลาสิถ่ายคลิป จักสิไปถ่ายอิสัง มันก็ช่วงนั้นก็
บ่มีกะจิกะใจสิถ่ายซ้ำนะ
โอ๊ย
แบบเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็
บ่มีฮอดอารมณ์ซะมันเมื่อย
เดี๋ยวอาการก็ขึ้นเดี๋ยวอาการก็ลงหั้นนะแบบ
เดี๋ยวอาการก็ขึ้นอาการก็ลง
และฉะนั้นที่ผ่านมาเดือนกว่าๆที่ผ่านมา
ยามมื้อแลงมาก็ต้องไปม่วนเช้าจานพี่น้องเอ้ย
ในเมื่อมันเข้าสภาพ
ตอนนั้นนะ
เริ่มปกติค่ะ
ปกติเนาะ
ก็ขอเถอะ
ก็ขอเถอะขอระบายหน่อยเถอะ ฉันขอทีเถอะฉันเหนื่อยมากๆแล้ว ฉันเหนื่อยมามากพอ
เนี่ยมาปีกว่าเนาะ
ฉันขอแดนขอระบายอารมณ์
ฮะ หาก็มาม่วนหม้อง
ก็เลยจัดไปพี่น้องเอ้ยแบบสายแจ้งเลยลุยแจ้ง
พฤษภาเนาะแล้วเนาะ
อ่า
ค่ะมาพฤษภา
หาก็มาม่วนพฤษภานั่นแหละ
พฤษภาในไสเมษา
พฤษภา
เมษา
ช่วงสงกรานต์
อ๋อสงกรานต์
หาก็มาเริ่ม
รวมมาเลย
สงกรานต์
แบบว่าอัน
สงกรานต์เพิ่งเริ่ม
มีกะจิตกะใจอยากไปงานนั้นงานนี้พี่น้องตอนนั้นแม่ใหญ่ล้วนเสียเด้
อืม
เมียของพ่อใหญ่ตาเดียวนะ
อืม
เพิ่นเสียเราก็ลงมาเลยแล้วก็แม่มันนี่ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเนาะ
ทางคิดฮอดทางเป็นห่วงลูกนะคิดฮอดอยู่แล้วบ่มีพ่อแม่คนใดดอกที่ว่าสิบ่คิดฮอดลูกนะ บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ก็เกินเหตุเกินผล พอเราสวนกลับไปผัดรับบ่ได้ พูดจานี่
แม่น้องเทนพูดไม่เพราะเลยมื้อนะ
จั่งซั้นจั่งซี้แหล้วเพราะว่า
เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยส่งเพิ่นไปอยู่อั่นชั้นสองซะ
โอ้ยสิส่งหยังชั้นสองเหยียบลงพื้นพู้น
ส่งขึ้นเทิงเนาะลอย ทั้งๆที่เราก็บ่เคยไปด่าไปว่าอิหยังเขาเจ้าเนาะ
บ่มักบ่ชอบก็หยุดพี่น้องเอ๋ยบ่ต้องมาเบียดเบียนกันดอก เนาะมันบ่ได้เกิดอิหยังขึ้นเลย
บ่
ที่ซุมเจ้ามาเบียดเบียนน่ะ
ชีวิต เราน่ะบ่มีบ่อนใดน่าอิจฉา บ่มีหยังให้
บ่มี
มันบ่ได้
อิจฉา
บ่ได้น่าอิจฉาค่ะพี่น้อง
ทำให้ชีวิตพวกเจ้าน่ะ
เราบ่ได้แบบว่า
เจริญดอกอีหลี
ถ้าเกิดว่ารวยมีนั่นมีนี่มีทุกอย่างมีครบทุกอย่าง
สิมีหยัง
สิมีหยังอยู่ในเรือนย่าซื่อๆลูกก็ของทุกมื้อบ่พอฮอดใช้
ลูกก็ขอเงินทุกมื้อสิมีหยัง ไปก็ไปอยู่นำปู่นำย่า บ่ได้มีเรือนเจ้าของ
นาก็บ่มีเรือนก็บ่มี
เรือนก็หลังน้อยน้อย
เรือนก็หลังน้อยๆอาศัยย่าอยู่พอให้ลูกเรียนซื่อๆนะเราก็
อืม อืม
อืม
บ่ได้มีอิหยัง
บ่ได้มีอิหยังให้ค่ะ
จั่งว่าอีแม่นะเฒ่าแม่นะห่วงนะห่วงนางที่สุดเพราะว่า
แม่น
เพิ่นอยู่ไกลหมู่เดะ
เฒ่าพ่อก็ห่วงช่วงเพิ่นอยู่
อืม เพราะว่าอยู่ไกลหมู่เดะ
อยู่ไกลหมู่บ่เห็นเด้เนาะอยู่เรือนย่าเนาะ
แม่นเลาบ่เห็น
อืม
ไผที่เคยเป็นอั่นแบบว่าเคยไปอยู่เรือนย่าก็น่าสิรู้เนาะว่า
ไปเป็นสะใภ้เขาเนาะเป็นแนวใด
จะเป็นสะใภ้เขาจั่งใดนะคือเว้าแหล้ว
ก็บ่แม่นว่าบ่ถูกกันกับย่าบ่แม่นว่าย่านั้นบ่ดีดอกพี่น้อง
หมายถึงว่าความเป็นอยู่
ย่าน่ะจั่งซี้
ย่าน่ะดี
อืมส่ำกันกับแม่
ดีอีหลีย่าน่ะ
อือ
ความเป็นอยู่
โอ้บ่แม่นว่าดีแต่ย่านะพี่น้องปู่ก็ดีคือกัน
ปู่กับย่าก็ดีเบิด
<laughs> ดีจั่งว่า บ่ดีที่ว่าฐานะครอบครัวแหละเนาะมันบ่ดีตรงที่ว่าฐานะครอบครัวแบบ
ในความ แม่น ครอบครัวเราหาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย
แม่นหาเช้ากินค่ำมันเลยแบบ
ปู่น่ะก็ได้สิส่งได้สิหลานเนาะ ค่าฟืนค่าไฟนั่นล่ะ
มึงดู
กับคงกับข้าว
จะสร้างเคลียร์ต่อ
ขายลอตเตอรี่ก็มื้อหนึ่งสิได้จักบาทแล่นรถตั้งยามมื้อเช้านี่ก็ลุกตั้งแต่ตี 4ตี 5กูนะ
เปรียบเทียบเด้อพี่น้อง เปรียบเทียบว่าระหว่างเด็กน้อยบ้านเรานี่มันกินหยังกินหยังมันก็อยู่ได้
แม่น
โดยที่บ่ต้องใช้เงินแต่
อันนี้เช้า
ลูกของคนไทย หรือว่าลูกไผบ่เป็นก็ตามแต่ก็ขออภัย
เช้า แต่ว่าหลานเฮาลูกเฮา
เออ เราคิดว่าเด็กน้อยไทยนี่นะ มันต้องกินเงินเป็นอาหารแน่นอน
เช้ามา เช้ามานี่ขนมปังแม่นบ่ล่ะ
อีหลี
ขนมปังนม
ผิดพลาด
นมขนมปัง
ประการใดขออภัยเด้อจักหน่อยเพิ่นสิว่าเหมารวมบ่
ขอโทษค่ะ บ่แม่นอันนี้เว้าถึงว่าหลาน
เราเปรียบเทียบ
ลูกเฮา แต่ว่า
มันใช้เงินอีหลีใดตามที่เราเห็นมานะ
เช้ามานี่สมมุติว่าจะมีรถรับส่งเนาะก็ต้องจ้างเขาเจ้าเดือนต่อเดือนเนาะอันนี้จังว่าพ่อน้องเทนไปส่ง
ตื่นมาคือเงินเลย
พ่อน้องเทนทำไมไม่ได้ทำงานบ่ได้ทำงานพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งลูก
คานไปเบิ่งดูจักนาที
เบิ่งลูกแล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียน ถ้าไปเฮ็ดงานไผสิเบิ่งลูกบัดนี้
<coughs> หือ ข้างใน ผัวก็ไม่ได้ทำงานเลยเหรอวะ
อันบ่ได้ทำให้เลี้ยงลูก
คันให้ทำน่ะก็ทำ
ไปทำแล้วตอนนั้นเราล่ะว่าบ่มีพึ่งแบบว่ายามมื้อแลงมา
เฒ่าแม่เป็นคนสั่งเฒ่าแม่เป็นคนสั่งว่าบ่ต้องให้มันไปทำงานบักนกนั่นว่าซั้น
ให้มันเบิ่งลูกให้มันเบิ่งลูกมัน
สั่งลูกเขยว่าบ่ต้องบอกให้มันไปทำงาน
แม่น
มันอยากกินหยังส่งให้มัน
คันบ่มีกูสิขายควายแล้วว่ะ
ฝากให้มัน เออคันบ่มีกูสิขายควายเลาว่า
มันสิกินใหญ่กินหลายส่ำใดแล้วว่ะ
ขายควายให้ ยามเข้ามา บ่เห็นนะครับ
คันสมมุติว่าให้เพิ่นมันไปทำงานเนาะยาม4 โมงก็ต้องไปหาบลูกหาบลูกมาแล้วไผสิเบิ่งสิแยงลูกบัดนี้
สับสนวุ่นวายเด็กน้อยมีสามคนนะอยู่หั้นน่ะ
เด็กน้อย 3คนพี่น้องเอ้ย
เออ
บัดยามมื้อแลงนี่ก็ย่าแล้วก็
บักหนึ่งกับบักขาวๆหั้นเด้หลายคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่พู้นตั้งแต่เราไปน่ะ
โซลวน งัว
เออคลิปแม่น้องเทนน่ะนะ
แล้วก็มีงัว
น่าสิเห็นบักขาวๆนั่นเด้
น้องแก้มน้องแก้ม
น้องแก๊มน่ะ
หลานลูกป้านะคะ
อืม
3คนพี่น้องแล้วสิไปทำงานแล้วไผสิมาเบิ่งหลานบัดนี้เบิ่งลูกยามมื้อแลง
สามคนพ่อมันจักอยู่ไสอันนั้นก็ได้แม่ก็บ่ได้อยู่นำหั้น
อืม
ป้าของน้องเทนน่ะบ่ได้อยู่นำหั้นเลาก็เพิ่นก็ไปอยู่นำผัวเพิ่น
ป้าของน้องเทนเพิ่นก็ อืม
ก็ปะลูกให้แม่เลี้ยง
แล้วก็เลี้ยง3 คนพ่วง 3
สรุปแล้วก็เลี้ยงอยู่สามคนเดี๋ยวนี้น้องเทนน้องน้ำน้องแก๊ม
อืม ไป
สามคนอยู่นำกัน
ไปโรงเรียนนี่ก็ตอนเช้านี่รอบเช้านี่60 บาทพอว่ะ ยามมื้อแลงอีก60ก็120เพื่อสิค่ำอีก กับข้าวกับน้ำ ขนมนมเนยมันอีก
พู้นแหละให้แม่น้องเทนกลับไปพู้นแหละจั่งไปทำงาน
แม่น เธอก็อยากไปอยู่
อืม เพราะว่าเนาะมันก็ช่วงนี้ก็คือว่าแหละโควิดแหละสถานการณ์มันก็นี่เนาะ
อิหยังก็ขึ้นเบิด
มันก็ต้องได้ใช้ได้จ่ายเงินนั่นแหละ หั้นแหละจั่งว่าเราผ่านมาได้ก็ สำหรับไผที่กำลังท้อพี่น้องเอ๋ย
สู้
อืมสู้ค่ะ
ที่กำลังท้อแล้วก็เจอปัญหาหลายหลายอย่าง สู้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
มันอันนั้นมันก็ต้องมีทุกคนตัดอะไรบ่ล่ะ
มันร้อนโพดบ่ มันร้อนโพดบ่ใส่เหิงโพดนะมันร้อนโพดอีหลีพี่น้อง หั้นแหละพี่น้อง ไผที่ประสบปัญหาก็สู้สู้เด้อ
สู้สู้สู้
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอก
คือเฮานี่ก็
ซุมเรานี่แหละซุมเราก็ยังผ่านมัน
สู้ๆค่ะ
มันก็บ่ดีบ่ดีเสมอไปแล้วก็บ่เลวเสมอไปเนาะมันก็มีมื้อดีมื้อบ่ดีเนาะ
มาได้
อืม
มื้อนี้บ่ดีมื้อหน้ามันก็ดีขึ้นจั่งซี้นะขอให้เรามีกำลังสู้สู้คือเรานี่แหละ
อืม แม่นคิด แค่แบบว่า ปัญหานี่บ่ได้เจอแต่เราดอกพี่น้องหลายคนทุกคนก็ต้องเจอ
แม่น ปัญหามีไว้ให้แก้เนาะ
ปัญหามีไว้ให้แก้แล้วมีไว้ให้สู้พี่น้อง
แล้วก็มันก็บ่คือกันแต่ละคนเนาะเนาะ
ปัญหาแต่ละคนบ่คือกันบางคนก็สิเบาบางคนก็สิหนัก
แม่น
แม่น
คือกันกับเราป่วยแหละผู้หนึ่งไข้ผู้หนึ่ง
มรสุมชีวิต
อิหยังจั่งซี้นะ
อือ
แต่ทุกคนก็เคยเจอทุกเรื่องนั่นแหละเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้อง
หนักเบาก็เจอมาหมด
แนวใดก็ต้องสู้เด้อพี่น้องเด้
สู้สู้
อ ผู้ใดที่
สู้ๆค่ะ
กำลังประสบปัญหาอยู่ก็เบิ่งเราเป็นตัวอย่างหั้นแหละ เราก็ยังผ่านมันมาได้ แล้วเบิ่ง
ปีกว่า ปี
โคตรลำบากเลยพี่น้องเอ้ย แบบ
เมษาพฤษภามิถุนา
เว้ามาแล้วสิไห้
ปี6ปี8เดือนที่เราประสบอันนี้มาเนาะ
อืม
อืม
อีหลี จั่งว่าสาธุ
บ่อั่นมาเบิ่งแต่พ่อกับปานสิว่าสิได้ไปหากินกินหั้นกินนี่ก็มีแต่อยู่แล้วก็มาต่อนำเฒ่าแม่นี่ก็บ่เคยไปสะเปะสะปะไส
บาดนี้ นี่หาก็ได้ไปเที่ยวกันนี่หว่าง
เมษานี่
อ๋อใช่
เออ ช่วงเมษานี่ แล้วก็พฤษภาก็บ่ได้ไปทุกมื้อเนาะ
แม่น
เนาะแต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็ผู้ใดอยากวิจารณ์ปานใดก็ช่างดอก
มีงานก็ไป
ฉันม่วนแล้วพอ
แม่นพี่น้อง
ฉันขอม่วนบัดนี้นะ ฉันเบื่อกับการแบบ
บางที ตะกี้บางทีน้องป่วยอยู่เจ้าของก็สิไปดิ้นไปเต้นมันก็บ่ม่วนในจิต
ที่สิต้องไปแบบ อืม
มัน
ในใจมันก็เป็นไปบ่ได้
แม่นมันก็
อันนี้น้องมาอยู่เรือนอยู่ซานแบบปกติแล้วเราก็มีใจเนาะ
แม่น
มีใจว่าอยากม่วนอยากซื่นนำหมู่ก็ไป
โดย
กูขอทีเถอะ
ขอที
ไม่ไหวแล้วมัน ช่วงนั้นน่ะคือว่าแหละมันเบื่อพี่น้องเอ้ย
บ่อยากเฮ็ดหยังซ้ำตอนนั้น
อืม มันเบื่อแล้ว
มาเรือนปึ๊บเป็นอีกกัด
มันเบื่อแหละก็คือแบบว่า
จนบ่อยากนอนเรือนน่ะ
โอ๊ย ก็คืออยากลบล้างความเบื่อหั้นนะ
เรื่องเช้ากลับแลง
ก็เลย ปาร์ตี้ม่วนอย่างเดียว เต้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตตอนจากนี้ไปขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆทั้งคนเบิ่งแล้วก็ครอบครัวของพวกเราเนาะพี่น้อง
สาธุ
ขอบคุณหลายๆเบิดทุกคนที่เบิ่งจบคลิปเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคน ที่ติดตามทุกช่องนะครับนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เบิดทุกสู่ทุกคน
เราก็สู้สู้อั่นพี่น้องก็สู้สู้กันเนาะ
ต่างคนต่างสู้พี่น้องก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ
สู้สู้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ผิดพลาดประการใดขออภัย เนาะ
อ่า
ขอให้อโหสิกรรมให้แก่กันและกันอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
คันเว้าผิดเว้าพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่น้องเทนก็แบบว่าเราก็อยากร้ายเนี่ยทั้งๆที่เราแบบ เราบ่ได้ไปเว้าให้ไผเนาะมาเว้ากับเราแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ อืม
บางทีก็เนาะก็อินเกิน อินเกินแต่ว่าคนเรามันบ่แม่นนักแสดงนะพี่น้อง คันนักแสดงน่ะเขา
แม่น
จริง
แสดงแล้ว แล้วก็
บางเออคันแม่นสมมุติว่า
เออเขาบ่ได้มา
สมมุติเรานี่เปิดคลิปมานี่มาปล่อยมาด่าอั่นผู้ชมท่านผู้ชมเนาะมันก็เป็นตาอยากตีปากเราอยู่
มาเบิ่งหั้นนะ อืม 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 เราฮอดสิตีปากตัวเองเราน่ะ
แม่นอันนี้เราก็สบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนก็ยังมาตีว่าแม่น้องเทินเว้าบ่ม่วนจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
อืม การที่แบบว่าเราสวนน่ะ คือแบบว่าเราป้องกันตัว
มันก็มีบาง
ที่เราเว้าหรือว่าเราด่าออกไปก็คือ
อยากรู้ว่าเราจริง
คนนั้นน่ะเป็นคนเริ่มก่อน
คันอยากรู้ว่าเราจริงใจครอบครัวเราจริงใจบ่จริงใจน่ะข้ามด่านมาโลด
มา ดูกันเต็มๆค่ะ
แม่น
อันการที่ว่าเฮาปากดีหรือว่าเฮาเว้าบ่ม่วน เฮาด่าเก่งนู่นนี่นั่นนะ เฮาขอบอกไว้เลยก่อนว่าเฮาบ่ได้แม่นคนเริ่มก่อน แค่นั้นแหละ โอเคพี่น้อง นอนหลับฝันดี
ข้ามมาคือพี่บอยนะ เห็นบ่ FC
นอนหลับฝันดีนะฮะ
เราใจ สวัสดี
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ